สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Life Variety ค่ะ Variety ที่ตอบรับทุกไลฟ์สไตล์สำหรับผู้หญิงค่ะใช่เอาชนะทุกเรื่อง
Life Variety ค่ะ ผู้หญิงเนี่ยนะ อีกข้อหนึ่งที่ไม่ยอมเหมือนกัน
คือ
ไม่ยอมอ้วน
ทำไมตาลยอมล่ะ
เฮ้ยค่ะ
อาจจะฟังดูเหมือนว่าเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์เนี่ย แล้วก็หลังแต่งงานอาจจะไม่ค่อยคู่กันเท่าไหร่ คือสมัยนี้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ได้ อาจจะฟังดูเป็นแบบนี้ไปแล้ว
ค่ะ
คือเขาไม่ใช่พี่ไงพี่จะบอกว่า
น้องฟังเฮ้ยคุณน้องฟังอยู่หรือเปล่า พี่ไม่เถียงอะไรเลยหรือเปล่า อะไร
โกรธนะ
อ่ะ
เดี๋ยวเหอะเขา
นั่นไง อะไร
อ่ะ
อ่ะควบคุมตัวเองให้ดีอย่าปล่อยทำอะไรแบบเลยเถิดเกินไปประมาณนั้นนะคะ
อ่ะ ใช่แล้วนะคะแต่ในทางกลับกันนะตาลเขาบอกความหลงก็เป็นจุดกำเนิดของความรัก เหมือนที่ตาลบอกใช่ไหมตอนแรกเราเห็นรูปลักษณ์ภายนอกเราอาจจะชอบเป็นความหลงก่อน
ค่ะ ใช่
แล้วคุยกันไปคุยกันมานานๆใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
ก็จะกลายเป็นความรัก เหมือนที่เราคุยกับคุณผู้ชมเราก็อยากจะสบตาบ้างอะไรบ้างนี้
มาจับฉันอยู่ได้ฉันก็เขินนะเนี่ย
นางตาลมันไม่ได้พูด ต้องค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะในช่วงของ Life Reviews นะคะ เราจะพาไปที่ร้าน สวัสดีรีสอร์ท <laughs> ร้านอาหารสุ
ไม่นัดด้วยอ่ะ ว่าจะเล่นอ่ะ
ร้านอาหารเอาใหม่
เอาไป
เราจะไปกันที่ร้านอาหาร สวัสดีรีสอร์ทบางพลัดค่ะเอามาเรื่องต่อไป
ดีอ่ะอ่ะอ่ะ มาเรื่องเทรนกันบ้าง
ค่ะ
เทรนของการฟัน ฟันเหลี่ยมเพชรทอง
เห็นป้ามันก็หนีไม่พ้นเรื่องนี้อยู่ดี
ฟันเหลี่ยมเพชร
เลื่อมเลี่ยม
เลื่อมเลื่อมเลื่อมเลี่ยมเลี่ยมอะไรวะ
เลี่ยม
ฟันเหลี่ยมเพชรทอง อะไร
ห้าสี่สามสอง
คุณผู้ชมคะในช่วงของ ไอ บี เอฟ ท้าชิม
อร่อยชัวร์ค่ะ
ค่ะมันจะออกมาเป็นยังไง
ไปดูไหม
อ่ะ
ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะน่าทานขนาดไหนค่ะ
ค่ะ
ครับ
ดีกว่าแล้วอร่อยจะเด็ดจะดีจะดังจะเด่นแค่ไหนเดี๋ยววันนี้ค่ะ
ค่ะ
ปองกับตาลเราสองคนอาสาพาไปบุกครัวเลย อย่าช้าค่ะตามเราไปเลยค่ะ
ค่ะ มั่วกว่าเทปแรกอีกสันแต่บรรยากาศแบบตุรกงตุรกีนิดนึงเป็นกลิ่นอย่างนั้นเดินมาเมื่อกี้เธอก็รำเข้ามานะคะ
ฉันเป็นสาวตุรกีอยู่ตอนนี้เรารอนิดนึงนะคะ
เอาวันนี้จะเป็นเมนูอะไรคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำตัวเอ่อ
มีเห็ดเข็มทอง ว้ายฉันทำตก
ห้าสี่สามสอง
เมนูสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะกับที่ร้าน เมนูสุดท้ายแล้วค่ะ
ยังยัง
ไม่ได้
บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหม ที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็น เลือกเดินก้าวผ่านทางเดิมเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน
ห้า สี่สามสอง
บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ ไอ บี Life Variety เรื่องราวสุขภาพความงามของผู้หญิงนะคะ วันนี้มีหลายเรื่องนะคะคุณตาลให้ติดตามกันนะคะ
ค่ะ
พบกับดิฉันปองณชนก Temii สมิธีค่ะ
ค่ะ ดิฉันตาลวัชรีดวงใสค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะนำสาระดีๆมาฝากกันเยอะแยะเลยนะคะ ไปกันที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่าไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ค่ะเรานำพฤติกรรมค่ะประจำวันที่กำลังทำลายสุขภาพของสาวๆออฟฟิศอย่างเรา
อืมค่ะวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของเราสองคนแล้วกลับมาติดตามเคล็ดลับสุขภาพกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้
อ่ะ ค่ะ
เวลาเดิมกับเราสองคนนะคะปองแล้วก็คุณตานั่นเองวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วค่ะ
จ้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ หมดแล้วค่ะ
นะคะอ่ะวันนี้ขอบพระคุณทุกข้อความด้วยค่ะ แล้วก็ก่อนจากกันวันนี้มีเรื่องมาบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ ว่าวันนี้ปองจะมาจากรายการเป็นวันสุดท้ายแล้วด้วย ยังไงขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะสำหรับกำลังใจแล้วก็คำแนะนำติชมด้วยนะคะ
มีเสียงปรบมือ
ยังไงขอบคุณที่ติดตามกันมาตั้งแต่จัดรายการข่าวเย็นประเด็นดังจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยด้วยนะคะ
อ่า
ฝากน้องตาลต่อเพราะว่าน้องตาลยังคงอยู่กับคุณผู้ชมต่อไปเช่นเดิมนะคะเอาวันนี้ก่อนจากการขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราด้วย
ถ้ายังอยู่นะ ค่ะ
ไอ บี เอฟ ฮาลาลฟู้ดฮาลาลแน่อร่อยจริงค่ะ วันนี้ลาไปแล้วเจอกับตาลได้ใหม่วันจันทร์เนาะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหม ที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็น เลือกเดินก้าวผ่านทางเดิมเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน